อันนี้ก็จะเป็นกิมจินะครับที่เราได้ทำเอง ถามว่ามันเป็นกิมจิไหม ผมไม่ทราบนะฮะ ผมไม่ทราบว่ามันเป็นกิมจิหรือเปล่า แต่เอาเป็นว่า ผมจะบอกส่วนผสมให้ก็แล้วกันนะฮะ ส่วนผสมเนี่ยน้ำเนี่ยมันก็จะมีแอปเปิลปั่น มีพริกป่นปั่นละเอียดนะครับ มีซอสมะเขือเทศ ซอสพริกนะครับ แล้วก็ <coughs> มีน้ำข้าวหมาก หรือใครจะใช้เป็นน้ำข้าวต้มอะไรก็ได้แล้วแต่นะฮะแล้วเราก็เนี่ยมีผักกาดเนี่ยผักกาดขาวเนี่ยแล้วก็หั่นขยำขยำแล้วก็หมักไว้7 วัน มีผักอะไรก็ใส่ลงไป ถ้ามีงาขาวก็ใส่ลงไป ถามว่ามันเป็นกิมจิไหม ผมไม่ทราบ แต่ผมรู้สึกว่ามันอร่อย แล้วมันใช้ได้เลย มันกรอบ มันอร่อยมาก มันอร่อยมากนะฮะ ใครอยากได้สูตร inbox มา กิมจิที่ไม่ต้องใช้พริกเกาหลี ไม่ต้องใช้ส่วนผสมอะไรของเกาหลีไม่มีนะ ของไทยล้วนๆเลย เฮ้ย อะไรวะ โอเค บอกตรงอร่อยมากครับสูตรนี้